สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลังหยุดยิงอิหร่านอิสราเอลนะครับท่าทีของอิหร่านนะครับก็ยังคงไม่หวนกลับคืนไปสู่การพูดคุยเจรจากับสหรัฐใดๆนะครับก็คงด้วยการขาดความเชื่อถือเชื่อมั่นนะทาโก้ไปแล้วนะที่โชว์การกลับกอกนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอิหร่านนะจะยังคงนะประกาศการดำเนินการโปรแกรมทางนิวเคลียร์ของพวกเขาต่อไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีพันธมิตรมหาอำนาจนะครับร่วมสนับสนุนด้วยนะฮะ ข่าวล่าสุดนะครับว่าหลังจากหลายวันนะครับของการบอกใบ้นะการให้นิวเคลียร์กับอิหร่านก็มีข้อความใหม่นะครับเรื่องยูเรเนียมของทางรัสเซียนะครับ โดยทาง ผู้ช่วยนะครับของปูตินนะครับได้พบประชุมนะร่วมกับรัฐมนตรีนะของทางอิหร่าน ในหลังบ้านนะครับของสหรัฐนะก่อนการพูดคุยนะครับของบีบีกับทรัมป์ โดยทางรัสเซียนะครับจะช่วยจัดเก็บยูเรเนียมนะครับที่ถูกเสริมสมรรถนะใกล้เคียงกับเกรดอาวุธของ อิหร่านหรือไม่นะครับ โดยทางลาฟรอฟนะครับสร้างข้อเสนอหลายวัน นะภายหลังการกล่าวว่า นะอิสราเอลเนี่ยนะกำลังวางแผนอีกหนึ่งการโจมตีต่ออิหร่าน ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะครับภายหลังมหาอำนาจนิวเคลียร์ นะครับจีนเนี่ยเข้าร่วมอิหร่านต่อต้านสหรัฐแล้วก็อิสราเอล ตามรายงานข่าวนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของรัสเซียเนี่ยได้พบ นะประชุมร่วมกันกับคู่หุ้นส่วนอิหร่านของเขานะครับในวันที่ 6 กรกฎาคม โดยทั้งลาฟรอฟนะครับแล้วก็แอบบาสอารักชินะครับได้พบประชุมนะบนข้างๆเวทีนะครับของการประชุมสุดยอดบริกส์นะครับในริโอเดจาเนโร การพบนะครับ ประชุมครั้งนี้นะครับนะได้เกิดขึ้นนะอย่างมีนัยยะสำคัญล่วงหน้านะครับก่อนการเดินทางเยือนของเนทันยาฮูนะครับสู่สหรัฐนะครับเพื่อประชุม ร่วมกับทรัมป์ โดยทางลาฟรอฟนะครับและก็อารักชินะได้หารือนะการโจมตีต่างๆนะทางการทหารของอิสราเอลและสหรัฐนะครับต่ออิหร่าน ในเดือนมิถุนายนนะครับปี 2025 เป็นอีกครั้งนะครับที่ทางมอสโกเนี่ยได้เสนอที่จะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะครับการพูดคุยต่อโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งทางรัสเซียนะครับได้เสนอที่จะจัดเก็บยูเรเนียมนะครับของอิหร่านนะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของวิธีแก้ไขปัญหาที่มีโอกาสนะครับความเป็นไปได้ อ้างจากนะครับเคียฟนะอินดิเพนเดนต์ ก่อนหน้านี้นะครับอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับได้บอกใบ้นะไปที่การจัดส่งนะครับหัวรบนิวเคลียร์ของบรรดาประเทศต่างๆนะครับแก่อิหร่าน โดยที่เมดเวเดฟนะครับ ผู้ซึ่งใกล้ชิดปูตินนะครับได้กล่าวว่าหลายชาติมากมายนะครับพร้อม ที่จะมอบนะครับนิวเคลียร์แก่อิหร่าน โดยเมดเวเดฟนะครับได้สร้างความชัดเจนนะครับว่ารัสเซียเนี่ยนะอาจจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ภายหลังการระเบิดนะครับของทรัมป์นะครับต่อการกล่าวอ้างของเขา และรัสเซียนะครับได้โต้ตอบกลับคืนนะครับว่าอิหร่านนะครับมีสิทธิ์นะที่จะได้รับพลังงานนิวเคลียร์แบบสันติ ลาฟรอฟนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้บอกใบ้ว่าอิสราเอลเนี่ยอาจจะนะกำลังวางแผนอีกหนึ่งการโจมตีนะครับต่ออิหร่านในเร็วๆนี้ โดยที่รัฐมนตรีรัสเซียท่านนี้นะครับได้ กล่าวว่านะครับกลุ่มของสงครามนั้นเนี่ยได้ยังคงมีอยู่อย่างกระตือรือร้นนะครับในตะวันออกกลาง ข้อเสนอของรัสเซียนะครับ นะหลังการเคลื่อนไหวของจีน โดยข่าวรายงานว่านะครับในวันที่ 4 กรกฎาคม จีนยังได้สนับสนุนนะครับสิทธินะของเตหะรานต่อพลังงานนิวเคลียร์แบบสันติอีกด้วย ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับหวังยี่เนี่ยได้กล่าวอ้างการโจมตีต่างๆนะครับของอิสราเอลและสหรัฐ ต่ออิหร่านนะครับตั้งอยู่บนความไม่ชอบธรรมนะครับไม่ถูกต้องนะตามกฎหมาย และทางจีนนะครับได้กล่าวหาทรัมป์ต่อไปอีกนะครับของการ จัดวางในเรื่องราวที่เป็นอันตรายนะโดยการทิ้งระเบิดบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่าน ข่าวชิ้นนี้นะครับแสดงถึงนะการไปต่อข้างหน้านะครับของนิวเคลียร์อิหร่านนะหลังถูกอิสราเอลและสหรัฐนะครับทิ้งระเบิด บรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของพวกเขา แล้วก็พันธมิตรนะครับมหาอำนาจนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ ทั้งจีนและก็รัสเซียนะก็ออกมาให้การสนับสนุนนะครับต่ออิหร่านต่อไป ซึ่งจีนนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้นะครับ ในการสนับสนุนนะครับอิหร่านในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์แบบสันติ และรัสเซียนะครับ ก็เข้าเสริมนะว่าทางรัสเซีย ก็จะนะช่วยจัดเก็บนะยูเรเนียมเสริมสมรรถนะนะของอิหร่านให้ และพร้อมเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะครับโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้ารัสเซียนะยื่นมือมาช่วยนะครับจัดเก็บยูเรเนียมนะเสริมสมรรถนะของอิหร่านแล้ว คำถามคืออิสราเอลกับสหรัฐเนี่ยจะกล้าเอาเครื่องบินรบและเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าไปนะทำลายนะยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านในรัสเซียหรือไม่นะครับ การออกมาเสนอของจีนและรัสเซียเนี่ยแสดงความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าไม่ได้ทิ้งพันธมิตรอิหร่านเนี่ยให้โดดเดี่ยวนะครับ แต่พร้อมที่จะปกป้องสิทธินะครับของอิหร่านในการมีพลังงานนิวเคลียร์นะครับเพื่อสันติต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นท่าทีนะครับที่ผ่านมาหลายวันนะที่มี การหยุดยิงนะเกิดขึ้นนะครับ เป็นสงคราม 12 วัน ซึ่งดูเหมือนท่าทีจีนรัสเซียเงียบๆนะแต่วันนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ